โอ้ยไอเบอร์2ใจมือถึงมาจริงๆเลยว่ะโอ้ยวงเหลือแค่นี้เนี่ยมึงยังจะชุบอีกเหรอ โอ้ยใกล้เสร็จแล้วเพื่อนสู้ๆอย่าเพิ่งตายนะเว้ย โอเคได้เกือกละอ้าวมึงดาวเฉยเลยว่ะโอ้ยแต่กูจะไม่ทำให้มึงผิดหวังแน่นอนครับ รอดูจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้เลย โอ้ยเสียสละผู้ช่วยตัวเองเลยเนี่ย ช่วยตัวเองแบบว่าไม่ให้ตัวเองโดนด่านะครับ โอเคตอนนี้ผมลงมาถึงพื้นแล้วก็เก็บปืนแบบไม่มีลูกกระสุนด้วยอ่ะ โอเคมีกรอกศพเก็บนิดหน่อยดีว่า มีอะไรบ้าง มีเกราะพังแล้วนะครับ ภายในห้องนี้มีของอะไรบ้างไหม โอเคมีเคียว แล้วก็กรอก2นะครับ โอ้โหเบอร์4ดาว วงแค่นี้อ่ะปึงมังไม่มีแล้วเพื่อน ทีหลังอ่ะไม่ต้องชุบแล้ว ยังไงก็ไม่หรอก แต่ว่าดีกว่าเนาะ เอาที่2ที่3มาให้ได้ก็พอแล้ว จะขึ้นแรงแกงแล้วด้วยดิ
ไม่มีปืน
ในกล่องเงินดองก็ไม่มีนะฮะ โอ้ยข้างหลังมา ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยโดนลากหัวไป
ไม่เกี่ยว
โอ้ยเหลือแค่นี้ แค่นิดเดียวก็ไม่ครึ่งให้เนาะโอเคจังหวะนี้กกเรื่องไปอีกทีแค่นิดเดียวจะขึ้นแรงแกรงมาสเตอร์1ดาวแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย โอเคจ้าจังหวะนี้เราก็มาถึงพื้นแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งในเกาะสว่างเกาะอะไรนะ ไม่รู้อะเก็บปืนก่อนละ หาคำบงคำบางข้างล่างก็มีปืนอยู่แค่นี้เนี่ย จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่มีคนนะฮะ โอเคมีปืนชักว่าวเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ มีของเปล่า ของมีนะครับแต่ว่าไม่ถูกใจสักอันเลย เฮ้ยมีลิงว่ะ สวย หลังจากที่ผมไปฟังแค่5นาทีเพื่อนผมก็โดน yes ไม่ใช่นะครับเบอร์4โดน yes ไม่ใช่ โอ้ดูวงก็มีข้างหลังด้วยนะครับ ข้างหลังก็มีศัตรู โอ้ยข้างหน้ามีตัวสีแดงทัศยะหรือเปล่าไม่รู้นะครับมั่วไปก่อน โอ้ยอยู่นั่นเฮ้ยเพื่อนเปิดโอ้ยลักคิวเพื่อนเฉยนะครับไอเบอร์3นี่มันดื้อดื้อมังไม่ดีเลยนะเบอร์3นี่นิสัยไม่ดี
ขอโทษ
ขอโทษก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ดูไปว่ามัน เฮ้ยทำไมว่ามันไม่ได้คิววะ เดี๋ยวก่อน ดูดิ ว่า โอ้ยว่าแล้วไอตัวนี้มันต้องรักแน่ๆเลยมา เอ็งโดงแน่เอาระเบิดไปกินตั้ง เป็นไงอะไม่ได้รักนะไม่ได้รักเรียกว่าวีรบุรุษนักศพไทยนะ ไม่ได้รักคิวซะหน่อยนิกฟังหน่อยนะครับ โอเคได้สกานะครับตัวโปรกเลยอะ ไอดีนี้คือแบบสกาเวล4นะครับรู้สึกตรงนี้ว่าจะมีศัตรูอยู่กำลังแบบเอาตุกกันนะครับนี่นะครับแดงเลือกเลยนะครับ จังหวะนี้ผมว่าแบบจะไปเอาคนด้วยนะครับ ก็เรียกเพื่อนมาให้มาช่วยเอากันตัวนี้อยู่บนบ้างจะลอกหรือเปล่าปังปัง ปังปังไอ้สัตว์มึงโอ้โหยเก่งเหรอเก่งเหรอ ยิงไม่โดนกันดิยิงไม่โดนกันดิงงไปไกลตาตกเลยอ่ะมึงอ่ะโอ้ยตายไปตา ปิงคิวให้กูเถอะ ขอร้องไม่ได้ขอร้องดิ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่ถึงกูอะอะไรเนี่ย
ขอของหน่อย อดทนไว้
โอเคจ้าตรงนี้ว่าจะมีคนเหลืออยู่เปล่า ลงไปข้างล่างดิ เดี๋ยว โอเคกล่องศพนี้ดูเหมือนว่ายังไม่มีใครมาฟาร์มนะครับมีระเบิดกับ ดีเลยดีดีดี โอ้ยของแน่นปึกเลยอ่ะเอ้ย เอาสุโขบ4 8เฮ้ยเพิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แป๊ก ซื้อของอยู่ โอเคจ้าพร้อมแล้วจ้ามาอยู่ไหนอยู่ แบบกรากระสุนไปแบบมั่วๆเลยนะฮะ เพื่อนก็แบบวิ่งไล่ยิงแบบ ไม่รู้อีโหนอีเหนววิ่งแบบหลับตาวิ่งหาเลยนะ โอเคอยู่ข้างบนมันต้องสเต็กผงนี่รู้ว่าศัตรูมันอยู่ไหน แบบศัตรูเพื่อน แบบสเต็กเพื่อนนี่คือแบบ มั่วไปหมดนะครับเฮ้ยข้างหลังก็มาว่ะ มาไอ้หนูเองอยากเกิดใหม่ใช่ไหมล่ะมาเจอพี่หน่อยสักลักกัน มานี่ ดาวไปดิเพื่อนมึงมาเหรอมาดิมาได้หมกตี้เลยอ่ะมาหมกตี้เลยมา ตั้งไอ้วอลซ้ายขวาระหว่างนี้มึงเอาอยู่ไหมเพื่อนเอาอยู่ไหมเพื่อนผมปล่อยให้เพื่อนยิงเลยเพื่อน ถ้าไม่เก็บก็ผมจะเก็บหน่อยละกันเอาเบอร์4ดาว โอเคนะครับผมก็สู้มันได้ จังหวะนี้ก็เก็บไป4คิวแบบ
ขอบคุณนะ
ดิจิตอลเลยนะครับ digital wallet ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ โอเคครับ พังยุงพังยา เฮ้ย รู้สึกว่าไอ้เบอร์2มันน่าจะโดนล่านะครับ มาดิ ไม่กลัวหรอครับ ก็ของมันครบอะครับ ถ้าอยากตายก็มาเกิด ไม่ใช่ดิ ถ้าอยากเกิดก็มา ยิงมั่วไปก่อน แบบขู่ให้เขาแบบกลัวก่อนไง ขู่ก่อนนะครับ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปอ้องหลำแป๊บนึง ไม่มี กลับมาที่เดิมดีกว่า อ้าว เบอร์2ดาว เบอร์2จะไปทำไม ลงล่าอยู่ไม่เห็นเหรอ โอ้ย เดี๋ยวจะไปชุบ ไม่ชุบดีกว่าวะ ไปไอ้นี่ดีกว่า มา เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ย โอ้ย ดีดีดี มานะครับ ดูแผงผงนะครับ อ้าว เบอร์2ล่วงอีกแล้ว เป็นยังไง เบอร์1ดาว1เบอร์1 เบอร์1ตึงจากเลยนะครับ จังหวะนี้ แล้วผมก็มาแบบจะมากระดกมาไง มาไว้นี่ไง หนีไง ไม่ใช่ไง ดูสเต็ปของผมก่อน ก่อนที่จะว่าผม ดูนี่ ดูนะครับ จะกระโดดบงหอคอยแล้วก็ยิงมาลงมา เดี๋ยวดิ ทำไมมันบักคักยากจังวะ มา วันนี้แหละ กินฟรีแน่นอน มีไหม มีตัวไหนบอกมา เบอร์1 ใจเย็นๆนะ อดทนไว้ อยู่ไหนวะ ยิงโดนแป๊ก รำคาญ นี่ไง ตายไงวอเหรอ แป๊กหนึ่ง มาโผล่มาแล้ว ยิง โอ้ย ไปล็อกอีกตัวหนึ่ง ยิงแบบมั่วๆก็ล็อกตัวได้นะครับน้อง ระหว่างนี้ผมจะเก็บหมกตี้นะครับ เก็บหมกตี้เลยอ่ะ นี่ใส่กับกรากระสุนแบบรัวๆ เอานี่ไม่ตายเลย เอาเบอร์1ดาว เบอร์1ดาว ไม่ไหวแล้ว ผมว่าไม่ไหวแล้ว อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เพื่อนตายหมดแล้ว ตกลงไปข้างล่างดีกว่า เอือ เกือบตาย เลือดเหลือ50 ปัญญาแป๊บนึง ใจเย็นๆนะเพื่อน เดี๋ยวผมก็ชุบ อยู่ตรงนี้มันไม่รอดแล้วอ่ะ ขอโทษครับ ผมมันแย่ อ๋อ มีโรคระบาดละ เดี๋ยวผมจะดูว่าไปชุบตรงไหน ตรงนี้ไม่ดีหรอ ไปชุบตรงนี้ดีกว่า โสยมีกระบะให้ขี่ให้ขับ ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัวหรอกคนดี เดี๋ยวฉันจะเอาบูย่าให้เธอมา มา จังหวะนี้ผมพร้อมที่จะไปชุบเพื่อนนะฮะ โอเค ขับรถสาธุ ขอให้ไม่เจอใครสักคนเถอะ เจอไหมโค้งอ่ะเจอไหมโอ้ยข้างหน้าหนึ่งตัว มาดิตั้งไอ้วอมึงอ่ะ โอ้ยเกือบตายเลยอ่ะเกือบตาย ทำไมมันตายยากจังวะไอ้พวกนี้เนี่ย มีกี่ตัววะมาดิ มาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ย ตัวนี้วิ่งเร็วด้วยนะฮะ มาไอ้น้อง พี่จะเปิดซิงน้องเองไม่ใช่ดิ มา มีพี่กลางเหรอมีกลางบางเหรอ โอ้ยข้างหลังก็มาว่ะเกือบตาย อุ้ยมันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เกือบตายเลยอ่ะ อุ้ย มีระเบิดไหมอ่ะ มาดิ มาต่างคนต่างแบบโอ้ยยิงอะไรอ่ะมั่วแล้วกูยิงมั่วแล้วจังหวะนี้แล้วครับ มาน้อง ยังไงก็ต้องตายละโอ้ย แบบยังไงก็ต้องตายแล้วคือแบบขอแลกหน่อยละกัน มาแล้วหนึ่งตัวในจังหวะนี้ที่เก็บหมกตีให้เธอ ให้แบบให้เพื่อนดูเองว่าพงอะตึงแค่ไหน มาดิ มา ควันระเบิดไปหน่อย ไม่ลงนะฮะ มีเปล่ามีเปล่า ใจเย็นนะกูมันตึงเดี๋ยวขับรถไปชุบเพื่อนแป๊บนึง ไปละบ๊ายบายใจเย็นเด้อ เอา อะไรวะ โอ้โหตายเลยอ่ะ ไม่ได้เกิดเลยอ่ะเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โหไม่น่าเลย เอาครึ่งแล้วเหรอแรงแกรงอ่ะ โอ้โห ดูดิ master อ่ะโอ้ย master ครับน้องๆ damage 4-5 แต้ม นี่นะครับ master rank 1ดาว master 1ดาว6 kill damage 2,000 กดไลค์ให้เพื่อนทุกคน ถ้าคุณเล่นกับผมก็ต้องแบบ ใจร้อนๆหน่อยนะ นี่มาแล้วจ้า ไปก่อนนะครับบ๊ายบายรับทุกคนที่กดติดตามและกดหัวใจนะครับไปละจุกรู ลืมบอกนะครับนี่เป็น ID พี่ชายผม ไปละบาย